รายการหาคู่มูเตลู <laughs> ฮ่าฮ่าทาง YouTube Channel ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยมาแล้วครับ สแกนเบอร์โทร เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ฮ่าฮ่า เลขเบอร์โทรศัพท์มงคลนะครับที่ให้ผลดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเรื่องสัมพันธภาพเรื่องการมีคู่ จริงๆแล้วมันมีอยู่หลายๆหมวดหมู่ด้วยกันนะครับที่จะมาเสริมดวงให้กับผู้ที่ใช้ได้ ผมเห็นเบอร์โทรศัพท์ของหลายๆคนนะครับที่ความรักส้นตึกอย่างยิ่งไม่สมหวัง นะครับบางคนคบกันมาตั้งนานแล้วสุดท้ายถูกเททิ้งเป็นน้ำล้างชาม <laughs> ฮ่าๆนะครับ พอเห็นเบอร์โทรก็บอกได้เลยอ่ะนะครับหลายคนน่ะก็มี6 7เข้าไปใช้อย่างเงี้ยหลายคนก็มี0 6อย่างเงี้ยบางคนก็มี3 7แล้วก็6พ่วงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยนี่คือการยกตัวอย่างเพียงส่วนย่อยนะครับที่บ่งบอกถึงความไม่เป็นมงคลในเรื่องของสัมพันธภาพเรื่องคู่ครอง นะครับผมเห็นมาเจ้าไหนเจ้านั้นเลขแบบนี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลในด้านลบเกี่ยวเรื่องของสัมพันธภาพเรื่องความรักทั้งสิ้น ผมมีเลขบางอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำให้กับทุกๆท่านที่ได้ชมนะครับ YouTube Channel ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับช่วงสแกนเบอร์โทรกับซินแสหมิงตรงนี้ อยากให้ท่านลองหาเลขพวกนี้มาใช้ดูนะครับมันดีมากแล้วก็มันเฮงมากผมแนะนำให้ใครหลายๆคนเอาไปใช้ก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงสัมพันธภาพไปในด้านที่ดีทั้งสิ้นเอ้ยแม่งประหลาดอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ มันแปลกแล้วก็ประหลาดจริงๆถ้ามีโอกาสหาเอาไปใช้เถอะนะครับ ต้องบอกก่อนว่า3ตัวแรกผมไม่ใช้นะครับผลรวมผมก็ไม่ใช้ เลขที่ผมจะหยิบยกมาเป็นตัวอย่างตรงนี้นะครับอาทิเช่น x x x นะครับ x x x 424นะครับ424 6 3 6 6 424 6366อันนี้ยกตัวอย่างนะคุณจะเห็นว่าเลข3ไม่ค่อยโอเคนักปกติแล้วแต่3ถ้ามาอยู่กับ6แล้วกลับที่จะดีกลับที่จะเป็นเลขที่เสริมเสน่ห์นะครับกลับที่จะเป็นเลขที่ทำให้คุณนั้น success ในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นส่วนไอ้424ที่ผมบอกว่าทีแรกเนี่ยมันเป็นเลขที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับมาดูอันหลังนี่คือ6366เนี่ยดีมากอ้าวอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ x x x 616 4422 55 XXX 616 4422 นี่ก็เป็นการผสมตัวเลขที่ดีนะครับ4ตัวท้ายเลข4กับเลข2เป็นเลขคู่มิตรระหว่างดาวพุธกับดาวจันทร์ดาวจันทร์กับดาวพุธส่งผลดีมากในเรื่องความรักก็อย่าได้แปลกใจที่คนใช้เลขลักษณะนี้แล้วถ้าไม่มีคู่ก็มีโอกาสจะมีคู่ถ้ามีความรักอยู่แล้วความรักแม่งไม่ดีสัมพันธภาพไม่ดีเปลี่ยนมาใช้เลขพวกนี้โอกาสที่จะ ได้รับความเป็นมงคลของเลขเข้าไปเสริมดวงความรักก็เป็นไปได้อย่างดียิ่งหรือใครก็ตามนะครับที่ รู้สึกว่าตัวเองขาดเสน่ห์หาเลขในกลุ่มที่ผมบอกตรงนี้ไปใช้ดูโอ้แจ๋วจริงๆอันนี้มายกตัวอย่างให้ฟังกันนะครับมีโอกาสหามาใช้ซะนะครับซินแสหมิงไปก่อนนะครับกับช่วงสแกนเบอร์โทรกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยฮ่าฮ่าไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ ฮ่าฮ่าพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการหาคู่มูเตลูฮ่าฮ่ากับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง วันนี้ผมได้รับเกียรติจากแขกคนพิเศษนะครับมาในรายการหาคู่มูเตลู เขาเป็นสุภาพสตรีที่มีใบหน้าที่ดีมากตามหลักโหงวเฮ้งอันนี้แอบนินทานะไม่รู้เขาจะได้ยินหรือเปล่านะครับแล้วก็เขาก็เป็นคนลัคนาราศีเมษด้วยนะครับขอต้อนรับคุณมิกกี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมิกกี้รู้ใช่ไหมว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีเมษ
ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าตัวเองเป็นคนที่มีดาวคู่ครองไปอยู่ในเรือนลาภะ
รู้ค่ะ รู้จักซินแสหมิงเนี่ยแหละค่ะ
เหรอใครคนนี้อ๋อที่ชอบ <laughs> ขึ้นมาใช่ไหมโอเคประจำ
ใช่ค่ะดูประจำค่ะ ค่ะ
ดาวเจ้าเรือนคู่ไปอยู่เรือนลาภะเนี่ยคุณมิกกี้ว่าดีไหมเอาถ้าเกิดว่าเอาแบบคุณมิกกี้ไม่รู้อะไรเลย
ก็ฟังแล้วก็ดูดีอะค่ะ
ลาภะนะ
ใช่ค่ะลาภะ
ทำไมโสดเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ มาถามอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ
แล้วผมจะถามเพื่ออะไรก็เมื่อคุณก็อยากรู้ว่าทำไมถึงโสดถูกไหม
ถูกค่ะ
อย่างนี้ผมสรุปให้ฟังตรงนี้ก่อนคุณมิกกี้เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนคู่ไปเป็นลาภะ ซึ่งตามดวงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องได้คู่ดีด้วย นะผมอยากให้คุณมิกกี้ present ตัวเอง ไปที่ แฟนๆ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยและก็แฟนๆรายการหาคู่มูเตลูว่าคุณมิกกี้เป็นคนอย่างไร
ค่ะ เป็นคนอย่างไร
character อุปนิสัยข้อดีแล้วก็อะไรที่มีความรู้สึกว่าใครได้คุณมิกกี้เป็นคู่แล้วคุณจะมีความสุข
ค่ะ ก็เป็นคนชอบทำงานนะคะ
ครับ
ทำงานอยู่ตลอด อาจจะไม่ค่อยมีเวลาบ้าง แล้วก็ไม่ได้มีแฟนมานานพอสมควรแล้ว ก็ อยากให้คนมาศึกษาดูใจกัน ไม่รู้ว่า ถ้าเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ก็อยากเรียนรู้คือไม่อยากจะแบบมาสร้างวาดฝันนะคืออยากจะคบกันไปได้นานๆนะคะ
โอเคเมื่อกี้ผมชอบคำนี้มากที่คุณมิกกี้บอกว่าเพราะว่าทำงานเยอะจริงๆแล้วในต่างประเทศนะครับหลายๆประเทศเนี่ยการจัดหาคู่เนี่ยคนที่มาหาคู่ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่โปรไฟล์ดีๆอย่างคุณมิกกี้นี่แหละแต่เขาติดปัญหาคือเขาไม่มีเวลา
ใช่ค่ะ
คือวันๆนึงเนี่ยใช้เวลาไปกับงานไปการเจอลูกค้าเนี่ยเยอะมากหรือบางทีเสาร์อาทิตย์แทนที่จะได้ออกไปพักผ่อนบางทีมันก็
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยถูกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นมันจะไปเจอกับ ใครตอนไหนล่ะถูกไหมฮะแล้วก็บางทีก็เจออยู่แต่ลูกค้าถูกไหมไอ้ผมพูดเหมือนกับผมเข้าใจชีวิตคุณมิกกี้เลยคุณมิกกี้เป็นอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ทีนี้การหาคู่ในต่างประเทศในไทยเนี่ยปัจจุบันเป็นอะไรที่ถือว่าชัดเจนมากแล้วส่วนใหญ่นะครับการที่คนมองเห็นคุณมิกกี้เนี่ยเขาจะไป มองตัวเขาเองเลยปั๊บเฮ้ย คนแบบเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าเคมีมันตรงกันทีนี้พอเคมีมันตรงกันปั๊บผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะต้องหาช่องทางอะไรบางอย่างมาสานสัมพันธ์กับคุณมิกกี้ทีนี้ผมขอถามต่อไปว่าแล้วอุปนิสัยลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนยังไงเป็นคนออกอามารีเป็นคนยังไงบ้างครับ
ก็โอบอ้อมอารีเหรอคะ
อือฮึ
ก็เป็นคนค่อนข้างใจร้อนนิดนึง
อืม
แต่ว่าเข้าใจคนอื่นได้ดีนะคือเหมือนกับถ้าเราแบบมีเหตุผลมาคุยกันอะไรเงี้ยก็คุยกันได้อาจจะให้กำลังใจอาจจะงานบ้านงานเรือนไม่เก่งบ้างแต่ว่าเออถ้าเรื่องความสบายใจอย่างเงี้ยมาที่เราได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อืม อืมทอดไข่ไหมไหม
ไม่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 ได้อยู่ค่ะ
คือไหม้ข้างอีกข้างไม่ไหม้
<laughs> ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่ไหม้นะโอ้ทำกับข้าวพอเป็น
<laughs> พอได้ค่ะแบบนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยแต่จะหวังให้แบบว่ามาทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเชฟอย่างเงี้ยคงไม่ได้
อ๋อ เป็นขาช็อปไหม
ก็นิดนึงไม่เยอะอะไม่เยอะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผู้หญิงธรรมดาใครจะไม่ชอบช็อปเนาะ โอเค แล้วคุณมิกกี้เองนั้นเมื่อกี้ผมชอบอีกคำบอกว่าไม่ได้มีแฟนมานานแล้วแสดงว่าหัวใจเนี่ยเว้นว่างมานานมาก
ใช่ค่ะ ก็มีเข้ามาไปไปมามาหายหายมันก็ไม่ได้เว้นว่างแต่ว่าก็คือจะมาคลิกกันลงมันก็มันไม่มีอะค่ะไม่มีจริงๆคือบางทีคนที่เราคิดว่าตรงเขาก็ไม่ตรงกับเราอย่างเงี้ยคนที่เราคิดว่าไม่เอาเขาก็จะมาเอาอย่างเงี้ย
เคมีไม่ตรงกัน อืม อืม ครับ
ค่ะ
ผมขอสารภาพซินแสหมิงขอสารภาพตรงๆอย่างหนึ่งว่าก่อนที่แขกรับเชิญจะมาในรายการนะครับผมและก็ทีมงานนะครับจะ คัดดูอย่างละเอียดและผมคัดอีกชั้นหนึ่งคือคนที่จะเชิญออกมาเนี่ยผมต้องบอกว่าผมดูแล้วดวงเขาจะต้องมีแววที่จะต้องมีคู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วเฮ้ยโทษนะแม่งผีตานีผีตานวยแน่นอนอย่างเงี้ยเราก็ คือไม่อยากให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่คลิกอ่ะ
ค่ะ
นึกออกนะฮะทีนี้ของคุณมิกกี้เนี่ยผมขอย้ำกลับมาที่ดวงอีกครั้งหนึ่งผมมองเห็นอะไรหลายๆอย่างในดวงแล้วก็จากโหงวเฮ้งของคุณมิกกี้ว่าจะมีสิ่งที่ดีเหล่านี้เข้ามาใน
ค่ะ
ไม่น่าจะนานนัก ผมอยากให้คุณมิกกี้บอกตรงนี้เลยว่าคุณมิกกี้ชอบผู้ชายอย่างไรใครที่เข้ามาแล้วคิดว่าจะไปกับคุณมิกกี้ได้แต่คุณมิกกี้ทุกว่าโสดเนี่ยนะครับคุณมิกกี้ย้ำแล้วว่าคุณมิกกี้โสดคุณมิกกี้บอกถึงสเปคคุณมิกกี้เลยเชิญ
ค่ะชอบอยากได้นะคะ
ครับ
อ่ะรูปร่างหน้าตาก่อนขอเป็นขาวสูงไม่เน้นว่าต้องพอพาไปเดินด้วยได้อะค่ะไปวัดไปวากันได้
หัวล้านไปครึ่งกระบาลนี้ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าไงฮะหัวเราะอะไรเนี่ย
<laughs> ก็
ขำ
ค่ะพอได้ค่ะพอได้เอาแค่แบบ
ครับลงพุงนิดหน่อย
คือถ้าถูกชะตามันก็ได้
แล้ว
แล้วก็นิสัย
สูงต่ำนิสัยเป็นไง
นิสัยหนอขอแบบ ไม่เยอะชอบผู้ชายแบบ ไม่พูดเยอะแล้วก็ไม่แบบบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความรับผิดชอบ
แมน
คือค่อนข้างมีความรับผิดชอบแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนขอแค่นี้
พ่อม่ายได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่านี่ก็มีลูกแล้ว
อ๋อกี่เท่าไหร่แล้วค่รับ
ใช ลูก9 ขวบค่ะ
เอาอย่างนั้นพ่อม่ายก็ไม่เกี่ยงนะ
ไม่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 เราเข้าใจคนเรามันก็ผ่านชีวิตกันอืม
พลาดก็ได้ งั้นซินแสหมิงถามตรงๆเพราะว่ารายการเราต้องชัดเจนที่สุดครับเพราะว่าคนติดต่อมาได้ชัดเจนที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นพ่อม่ายได้ถ้าเป็นเกย์กลับใจได้ไหม หัวเราะอีกแล้ววะ
ไม่แน่ใจอะค่ะอันนี้บอกตรงไม่แน่ใจใช่ว่ากลับจริงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ามันกลับจริงหรือเปล่า คือที่ผมต้องถามเพราะว่าปัจจุบันนี้แม่งดูยากมากคือคุณมิกกี้เชื่อว่าซินแสหมิงสามารถเปิดเป็นคอร์สได้เลยเพื่อดูว่าเฮ้ยสแกนว่าเฮ้ยคุณนี่เกย์จริงไม่เกย์จริง
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมบางทีเราเห็นคนสมัยนี้หยิบช้อนอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะ อืม อืม
ดูเหมือนเกย์
อืม
ที่ไหนได้มันไม่เกย์
อืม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 
บางคนดูสำอาง ไม่เกย์บางคนดูแมนแมนโอ้โหตายแล้วพอ
ใช่ค่ะ ใช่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 
อ้าวมันจะใช่เลยมันดูยากจริงๆผมถึงต้องสแกนให้ชัดที่สุดนะต่อไป
ใช่ใช่ค่ะ อืม
เด็กกว่าได้ไหม5 ปี 6 ปี
อืมก็ต้องดูที่นิสัยค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วอะไรคือเมนหลักๆที่จะเรียกว่า สำคัญที่สุด
ขอคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมีความรับผิดชอบแล้วก็จริงใจค่ะ
กลัวผู้ชายเจ้าชู้ไหม
ก็ไม่อยากได้เนาะใครๆก็ไม่อยากได้ไหมอ่ะสิแส
แบบว่าไม่อยากได้คือ โอเคถ้ามาก็ขอดูก่อนเลยว่ายี่รังเกียจเป็นไง
ไม่ได้ถึงกับอีหรอกเพราะว่าชีวิตก็เจอ แบบหมายถึงว่าไม่หมายถึงว่าเจอคนรอบข้างไม่ได้เจอกับเรานะไม่ค่อยเอาจริงไม่ค่อยได้เจอใครเจ้าชู้อยู่แล้ว
พูดง่ายชุด อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
แล้ว เนี่ยเดี๋ยวพอหลังจากคุณมิกกี้ออกไปในรายการหาคู่มูเตลูห่ะห้าทางช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีคน เม้น แล้วโพสต์แล้วก็อยากจะติดต่อกับคุณมิกกี้คุณมิกกี้อยากจะให้เป็น ID Line ไว้หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือยังไงดีครับเอาที่คุณมิกกี้สะดวก
เออ
ID Line ไหม
ID Line ได้ค่ะ
ID Line นะครับเดี๋ยวคุณมิกกี้จะแจ้งทำผมไว้แล้วผมก็จะ จัดการโพสต์ขึ้นไปใครที่ติดต่อเข้ามาหาคุณมิกกี้ดูนิดนึงนะคุณมิกกี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ซินแสหมิงยืนยันด้วยสองตาของซินแสหมิงว่าเขาเป็นคนที่โหงวเฮ้งดีแล้วก็ character ในเบื้องต้นนี้ผมดูแล้วดีมากฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะติดต่อมาคุยเล่นๆไก่กา อย่าเด็ดขาดแต่ถ้าเกิดคิดว่าคุณจริงใจคุณมีความรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ทำไมดูมีอะไรดีๆหลายๆอย่างจังเลยแล้วก็ซินแสหมิงเนี่ยบอกไว้ให้เบื้องต้นพอสมควรแล้ว add ไลน์ไปแล้วก็คุณมิกกี้ก็น่าจะมีการสแกนจากคุณมิกกี้สกรีนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะไม่รู้ว่า ติดต่อมาหาคุณมิกกี้1,000 คนนี่มันจะผ่านทั้งสองคนหรือเปล่าเพราะคุณมิกกี้จริงๆแล้วก็เป็นคนช่างเลือกไหม
ใช่ใช่ใช่
หน้าผมดูโหงวเฮ้งใช่ไหม
นิดนึงค่ะแหมเราก็ต้องเลือกนิดนึงเนาะใช่
ถูกต้องนี่เป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ค่ะ
นะครับสุดท้ายนี้ผมขอฝากตรงนี้ครับว่ารายการหาคู่มูเตลูห่ะห้าทางช่องแสงหมิงของเบ้เมืองไทยเราเป็นสื่อกลางให้กับคนโสดได้มาเจอกันส่วนความสัมพันธ์จะพัฒนาต่อไปอย่างไรนั้นผมคิดว่าคงจะเป็นจากเคมีทั้งสองท่านนั้นตรงกันมากน้อยเพียงใดคุณมิกกี้ติดตาม YouTube ซินแสหมิงมานานหรือยัง
โอ้นานมากแล้วค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบตรงไหนที่สุด
ชอบตรง ซินแสชอบพูดอะไรฮาๆเหมือนเข้ามาดูแล้วไม่เครียดหมอดูคนอื่นเงี้ยจะเครียดบางทีเข้ามาอย่างเงี้ยหนูแค่เห็นในแบบ Facebook ผ่านตาอย่างเงี้ยหายเครียดเลยค่ะ
เหรอ อืม อืม อ๋อ ตอนแรกคิดว่าเป็นตลกหรือเป็นพยากรณ์ฮะดูหัวเราะอีกแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นตลกหรือพยากรณ์
พยากรณ์ค่ะ
พยากรณ์ใช่ไหม
แต่แม่นมากค่ะ confirm มีพี่หนูคนนึงแบบว่าติดแบบติดเลยค่ะกดติดกระดิ่งไว้แบบพอมาแล้วดีใจมากอะค่ะดีใจกว่าหนูอีก
อ่า ครับ อืม อืม อ๋อ ใช่ไหมครับจริงๆสามีเป็นคนดุนะแต่ว่าที่หัวเราะในรายการเพราะว่าเรามีความสุข
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ได้เจอกับทุกท่านแล้วก็วันนี้คุณมิกกี้เป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งผมยินดีมากที่มาออกรายการหาคู่มูเตลูนั้นซินแสหมิงขอให้คุณมิกกี้ลัคนาราศีเมษดาวคู่เป็นลาภะขอให้เจอคนที่ดีคนที่ถูกใจนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะขึ้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
contact ไว้นะครับโอเคบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
สแกนดาวพราวดวง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย วันนี้นะครับวันที่ 11 มีนาคม นะครับซินแสหมิงถือโอกาสตรงนี้นะครับมาบอกกับ2ลัคนาที่ผมจะเอ่ยนามดังต่อไปนี้ว่า ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่ง ทำไมผมถึงต้องพูดเช่นนั้นเหตุผลก็เพราะว่า ดาวนะครับดาวการเงินของคุณนั้น นะครับมันเดินอยู่ในทุสถานภพ เดินอยู่ในทุสถานภพตรงนี้เนี่ยคือเดินอยู่ในภพมรณะแล้วก็เดินอยู่ในภพวินาศ อย่ากันนั้นเลย ยังมีกระแสของดาวบาปพระเคราะห์ไปเบียนดาวการเงินดาวลาภของคุณอีก ฉะนั้นคุณจึงจำเป็นที่จะต้องดูเรื่องของรายจ่ายสักนิดหนึ่ง นะครับเหตุผลเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างเข้ามาแบบ over budget อ่ะคือ มันนอกเหนือกับที่คุณเองตั้งไว้ นะครับโอเคคุณอาจจะ make money ได้ดีอยู่แต่รายจ่ายค่อนข้างที่จะวุ่นวายทีเดียว2ลัคนาราศีตรงนี้ได้แก่ 1. ชาวลัคนาราศี กัน นะครับดาวศุกร์ดาวการเงินโคจรไปเป็นปะ ไปอยู่กับดาวมนุษย์ยู แล้วลัคนาราศีกันเองนั้นดาวอาทิตย์กับดาวมนุษย์ยูก็ทำมุมปลายหอกถึงชาวลัคนาราศีกัน บางครั้งชาวลัคนาราศีกันยากที่จะ control ในเรื่องของรายจ่ายจริงๆนะครับอาจจะมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางต่างๆมากมายทีเดียวหรือไม่ก็คืออาจจะมาจากอุปนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของคุณเองก็ได้ นี่คือชาวลัคนาราศีกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกมากกว่านั้นคือระวังการเสียเปรียบในเรื่องของการเงิน นะครับถ้าจะมีการตกลงการเงินเจรจาทำสัญญาใดๆก็แล้วแต่ขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้ถี่ถ้วน ตามมาติดๆด้วยลัคนาราศีเมษ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงิน ทับตำแหน่งตัวคุณก็จริงแต่ได้ตำแหน่งเป็นปะแล้วก็ไปอยู่กับดาวมนุษย์ยู นะครับไปอยู่กับดาวมนุษย์ยูส่วนไอ้ดาวเจ้าเรือนลาภของคุณนั้นมันก็มีดาวอังคารเล็งไปถึง ชาวเมษมิวายอาจจะต้องไปเสียเงินเกี่ยวเรื่องของยวดยานพาหนะ ซ่อมรถซ่อมราหรือแม้แต่การบริหารการเงินบางอย่างที่ผิดพลาด ฉะนั้นวันนี้วันที่ 11 มีนาคมนะครับจากวันที่คุณฟังคลิปตรงนี้ไป ผมว่าน่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะการเงินถึงจะเข้าที่ แต่ช่วงนี้ control ไม่ได้รายจ่ายเยอะ นะครับขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้ถี่ถ้วนแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับ2ลัคนาราศีตรงนี้คือไม่ว่าคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีกันหรือคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษที่ผมได้เอ่ยไปแล้ว กระแสของดาวบาปพระเคราะห์ตัวหนึ่งคือดาวราหูเข้ามาพัวพันเข้ามาวนเวียนสัมพันธ์อยู่กับดาวการเงินของคุณด้วย ให้ระวังการถูกหลอกครับหรือการจ่ายเงินอะไรไปแบบโดยที่คุณเองนั้นเสียรู้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศี กันและเมษระวังสิ่งเหล่านี้ให้มาก <laughs> ไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถนะครับแอดไลน์นะครับไปทางกลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงเขาใช้ชื่อว่าโหราโหรา24นะครับไปสอบถามลัคนาราศีของตัวท่านเองได้เลยนะครับผมจะบอก ID Line ให้ ID Line ก็คือ Line แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับ HORA HORA แล้วก็24ทวนอีกครั้งนะครับแอดนะครับ HORA HORA 24นะครับไปถามเขาว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปตามสิ่งที่เหมาะที่ควรเพราะว่าเขาก็หาให้คุณแล้วคุณก็ เอาไปใช้เป็นพิมพ์เขียวเป็น guideline ได้อย่างดีแล้วก็เขาหากันแบบ manual เลยนะครับถูกต้องแม่นยำก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้ เงินทองไหลมาเทมาทุกวันขอให้มีความสุขสวัสดีครับ